สำหรับประเทศไทย การพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพ และมีทักษะที่เป็นที่ต้องการ เพื่อทำงานในภาคอุตสาหกรรม คือปัจจัยหนึ่งที่สำคัญต่อการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ในปัจจุบันพบว่าทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพยังไม่ได้ตามความต้องการของภาคการผลิต ซึ่งจะส่งผลต่อการแข่งขันในเวทีโลก การดำเนินโครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์ พลังคิด เพื่ออนาคต จึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยผลักดันและยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขัน และพัฒนานวัตกรรมของประเทศ โดยส่งเสริมให้มีการพัฒนาบุคลากรในสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง ผ่านแนวทาง รัฐร่วมเอกชน โดยโครงการได้สานความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา องค์กรภาครัฐ ที่ส่งเสริมศักยภาพแรงงาน และภาคเอกชนในอุตสาหกรรมหลักแขนงต่างๆ ช่วยกันพัฒนาศักยภาพด้านสเต็ม และทักษะทางเทคนิค อันเป็นการเพิ่มโอกาสทางอาชีพให้แก่เยาวชน และยกระดับฝีมือแรงงานของบุคลากรในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ จากแนวทางดังกล่าว การจัดตั้งศูนย์การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ หรือ TVET Hub จึงเกิดขึ้น โดยมุ่งพัฒนาคุณภาพกำลังคนด้านอุตสาหกรรมหลักของประเทศ อันได้แก่ ยานยนต์ พลังงาน ไมโครอิเล็กทรอนิกส์ และการเกษตร โดยประสานความร่วมมือของภาคการศึกษา ภาคอุตสาหกรรม และภาคธุรกิจ สร้างกลไกและรูปแบบขับเคลื่อน เพื่อยกระดับการพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนและผู้เรียน ทั้งนักศึกษา ระดับปวช และปวส ให้ได้คุณภาพ ตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของภาคอุตสาหกรรมของประเทศ
ถ้าเรารับบัณฑิตออกมาจากสถาบันการศึกษาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมา train ใหม่ บางส่วนนะคะมาถึงปุ๊บต่อยอดการทำงานในเรื่องของการออกแบบหรือว่าการวิเคราะห์อะไรอย่างนี้ได้เลย ตรงเนี้ยก็คือเราคิดว่าบุคลากรทางด้านที่มีคุณสมบัติแบบนี้เนี่ยทุกๆอุตสาหกรรมอาจจะพูดได้ว่าขาดแคลนเป็นอย่างสูง เพราะว่ากว่าจะปั้นเขาได้กว่าจะพัฒนาเขาได้เนี่ยใช้เวลายาวนาน ทุกๆอุตสาหกรรมน่าจะมีปัญหาคล้ายๆกัน
โดยมีเป้าหมายในการจัดตั้งศูนย์การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ กระจายอยู่ทั่วไทย โดยมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เป็นศูนย์แห่งแรกของโครงการ แนวทางการจัดตั้งและดำเนินงานของศูนย์การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพล้านนา จะมีมหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อนในการประสานความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อจัดการอบรมถ่ายทอด ทั้งองค์ความรู้และทักษะด้านสเต็ม ผ่านการบูรณาการประสบการณ์ ทักษะด้านการปฏิบัติงานจริงของภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจ เข้ามาเป็นฐานในการจัดการหลักสูตร ทั้งให้ครูผู้สอนและนักศึกษาได้เรียนรู้ทดลองปฏิบัติจากสภาพความเป็นจริง
การประยุกต์ใช้เรื่องของ STEM เข้าสู่ในสายวิชาชีพทางด้านอาชีวะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เขาเข้มแข็งยิ่งขึ้น แปลว่าทางด้านวิชาการก็ไม่อ่อน ทางด้านปฏิบัติการทั้งหลายก็สามารถดำเนินการได้ ซึ่งถือว่าคนคนนั้นเนี่ยมีคุณสมบัติที่มากเพียงพอที่จะไปอยู่ในโลกของอาชีพนั้นได้อย่างดียิ่งครับ TVET Hub ของเราที่ทำตรงนี้เนี่ยจึงจะต้องมีความสัมพันธ์กับภาคประกอบการ และเป็นอีกสถานการศึกษาแห่งหนึ่งที่ไปสร้างประสบการณ์ในการทำงานในอนาคตของเขาที่จะเกิดขึ้นจริงอย่างนี้เป็นต้น อันนี้จึงเป็นบทบาทที่สำคัญมากๆ
กระบวนการที่สำคัญของศูนย์การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพล้านนาแห่งนี้ เริ่มที่การพัฒนาครูผู้สอนที่มาจากภาคอาชีวศึกษา ซึ่งมีความชำนาญด้านทักษะอาชีพ และที่มาจากภาคมัธยมศึกษาที่มีความชำนาญด้านวิชาการ ได้เติมเต็มในส่วนที่ขาดทั้งภาคความรู้และทักษะ ผ่านองค์ความรู้ที่พัฒนามาจากความต้องการที่แท้จริงของภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจโดยมีห้องเรียนที่จำลองเสมือนสถานที่ปฏิบัติงานจริง
บทบาทหลักของราชมงคลล้านนา RL TVET Hub ยกระดับการศึกษาของอาชีวศึกษาให้มาสอดคล้องความต้องการในอุตสาหกรรม เพื่อสร้างคนขึ้นมาให้เป็นเส้นทางการศึกษาใหม่ ที่เราเรียกว่าต้นแบบของการศึกษาวิชาชีพและเทคโนโลยี มันจะมีครูที่ผสมกันที่จะไปเราจะผสมระหว่างครูวิทย์ ครูสามัญเดิมกับครูช่างไปด้วยกัน งั้นครูในวิทยาลัยเทคนิคที่ครูช่างอาจจะเข้าใจว่าต้องการ STEM แต่เราต้องเอางานในอุตสาหกรรมมาทำในเวิร์กช็อปในวิไล แล้วให้ครูฝั่งวิชาการนะครับเขาเรียกฝั่ง STEM เนี่ยเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูช่างนั่นมันถึงจะเกิดภาพ STEM for TVET ขึ้น มันจะเกิดองค์ความรู้ที่อาจารย์นอกจากจะใช้ทักษะในการทำงานแล้วก็อธิบายวิชาการได้ว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้
ครูผู้สอนจะได้เรียนรู้พัฒนาแนวคิดด้านต่างๆ จากการเรียนรู้และปฏิบัติงานจริง แล้วมาประมวลเป็นโครงงาน ถอดบทเรียนเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนตามแนวทาง STEM for TVET ที่ประยุกต์ให้เข้ากับการสอนจริงของแต่ละสถานศึกษา เพื่อพัฒนาเป็นกรอบแนวคิดในการสอนตามบริบทของตนเอง
อยากจะให้ครูทุกท่านเนี่ยจัดทำรูปแบบแผนการสอนในรูปแบบใหม่ โดยใช้สเต็มศึกษาเนี่ยเข้าไปจัด ในแต่ละบทในแต่ละตอน หรือในแต่ละใบงาน เด็กนี้สามารถเข้าถึงเรื่องของความรู้ได้มากเกือบถึง 100% ถ้าครูที่ไม่เคยผ่านมาผ่านกระบวนการตรงนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าครูเขาจะมีแนวความคิดใหม่ มีเจตคติใหม่ๆ ไปถ่ายทอดความรู้ได้ลึกซึ้ง เด็กก็จะ เรียนรู้แบบสนุกสนาน
โรงเรียนลองวิทยาจังหวัดแพร่เข้าร่วมโครงการและนำแนวทางการปฏิบัติงานมาปรับใช้ในการเรียนการสอน โดยมีการประยุกต์ให้เข้ากับรายวิชาที่เกี่ยวข้อง ที่นี่ได้มีการจัดตั้งห้องเรียนเพื่อการเรียนการสอนวิชาเขียนแบบขึ้น เป็นผลมาจากการเข้าร่วมโครงการ โดยบุคลากรจากศูนย์การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพล้านนามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาการเรียนการสอนร่วมกัน
สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนเลยก็คือการสอนเมื่อก่อนนี้เราอาจจะ Talk and Chalk หรือว่าสอนบนกระดานอย่างเดียวนะครับ แต่พอได้ไปเข้าโครงการเราก็มี การสอนบน ชิ้นงานนะครับ หรือว่ามีการยกตัวอย่างหรือหยิบยกประสบการณ์ที่เราได้ไปดูงานหรือไปอบรมมาเนี่ยนะครับ ให้นักเรียนหรือว่าให้เพื่อนครูได้ฟังชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผมเราสามารถอธิบายให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นว่าตรงนี้นะมีองค์ความรู้ในส่วนของฟิสิกส์ยังไง หรือว่าวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ยังไงนะครับ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผม
ในส่วนนี้เนี่ย ก็จะเป็นรูปแบบของการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ คุณครูของเราไปพัฒนามาหลายรอบละ แล้วก็เริ่มทำหลักสูตรร่วมกันกับมทรล้านนาเชียงใหม่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณครูได้นำความรู้ที่ได้รับกลับมาพัฒนานักเรียนในห้องเรียน ผมเห็นว่าโครงการนี้มีประโยชน์สูงสุด ผมว่าเราเดินทางมาถูกต้องแล้ว
นอกจากนี้แนวคิดดังกล่าวยังส่งต่อไปยังสถานศึกษาภาคปกติ ดังเช่น โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ ที่เข้าร่วมโครงการเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้งานด้านสายอาชีพ สนใจนำแนวคิดมาประยุกต์ใช้ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีการเตรียมห้องเรียนที่นักเรียนสามารถเรียนรู้สายอาชีพ และนำไปประยุกต์ใช้ในวิชาเรียนตามปกติได้
เราก็มีเป้าหมายว่าเด็กทุกคนเมื่อจบจากปริ้นเนี่ยก็ต้องมีที่ยืนในสังคมนะคะไม่ว่าเขาจะเรียนเก่งจะไปต่อในสายสามัญหรือเปล่าหรือว่าจะไปต่อในสายวิชาชีพเพราะฉะนั้นอย่างที่โรงเรียนเนี่ยเด็กที่ไปในสายอาชีพเนี่ยเราก็จะมีห้องช็อปเพื่อที่จะเตรียมเด็กให้มีทักษะพื้นฐานในสายอาชีพได้เราก็จะดูแลเด็กทุกกลุ่มเนี่ยได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่าง สูงสุดในตัวของเขา
ซึ่งเป้าหมายหลักของโครงการจะสอดคล้องกับทักษะการเรียนในศตวรรษที่ 21 ที่รู้จักคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา กล้าแสดงออก และมีความคิดสร้างสรรค์ อันจะส่งผลต่อคุณลักษณะทางอุตสาหกรรมของบุคลากร อันเป็นที่ต้องการ และส่งผลต่อการพัฒนาประเทศในปัจจุบัน